สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะกลับมาเล่น Murder Mystery อีกแล้ว เราทำการเล่นแล้วก็เปลี่ยนไปเรื่อย <laughs> ดูซิว่าครั้งแรกเราจะได้เป็นไหม โอกาสตั้ง 5.4 น่าจะได้เป็นนะทุกคน ถ้าไม่ได้เป็นนี่ก็นั่งเศร้าแล้ว ไม่นะหมดเวลาก่อน ออบบี้ไม่ทัน อุ้ย Backroom โอเคใช้ได้ไง เด็กนี่ก็แล้วกัน Murder โอ้โห innocent เลยทำแบบนี้ดีทุกคน แบบว่าเล่น Murder Mystery 2 จนกว่าจะได้เป็น Murder นั่งเก็บเหรียญต่อ อุ้ยเดะของกิน วิ่งเร็วขึ้น เอ้ย เอาตายเลย อันนี้ไม่นับ อันนี้ไม่นับ อันนี้ไม่นับทุกคน อันนี้เราไม่นับ เอาใหม่ เอาใหม่ นั่นไม่นับ นั่นไม่นับ ถือว่าให้โอกาสกันได้ ไม่มีใครเห็นนั่น อันนั้นไม่นับนะทุกคน อันนั้นไม่นับนะ อันนั้นไม่นับ ทำไมโอกาสเราเป็นแค่ 4.1 อ่ะ อยากจะเป็น โอ้โห 3.7 ยังไงก็ได้เป็นนายอำเภอชัวร์ตาต่อไป อาจจะนะ อาจจะ Backroom ด้วย อีกแล้ว เริ่มไม่ชอบ Backroom แล้วทุกคน โดนคิวตรงนี้สามรอบ เออ skin ไม่อยู่ โอ้โห innocent อีก ไปละ โอ้โห เก็บเหรียญต่อหน้าเลย ปึ๊บ หวังว่าไอ้ murder คงจะไม่ลงมือกับเราอีกแล้วนะ นี่คืออะไร ป้าย อ๋อ ทั่ว ไปละ อุ้ย เหรียญฟ้า นี่ สามเหรียญ เกิดต่อหน้าเลย นี่ อ๋อ ทางลับ เฮ้ย ได้อะไรอ่ะ ล็อกสกรู คืออะไรอ่ะ You are now murder level 4 คืออะไรอ่ะทุกคน Murder ไม่ลงมือเลยแฮะ ไฟกระดับ มันจะมีช่องไฟดับ เขาน่าจะเลิกลงมือช่องไฟดับแน่นอน โอเค หาเหยื่อก่อน ถ้าเรายิงถูกตัวเราจะกลายเป็นคนหล่อเท่ นั่นใช่ไหม สเกอร์รู้สิ น่าสงสัยแฮะ แต่ไม่เอาดีกว่า เสี่ยงไป ถือไฟตามดีกว่า แล้วทำไมไฟยังไม่ดับอีกอะ คนที่น่าสงสัยมากอะ ไม่ถือลูกธนูแฮะ อันนี้ก็ไม่อยู่นิ่งด้วย ทำอะไรวะ เอาเลยปะ เสี่ยงเลยปะ ถ้าบังนี้ เอา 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 กำลังจะเสี่ยงเลย อ๋อ อ๋อ คนนั้น โอ้โห กำลังจะเสี่ยงเลยทุกคน กำลังจะยิงเลย เกือบละ เกือบละ ทำตัวน่าสงสัยเกินขนาดนั้นนะ แบ็ครูมเลย มาดูสิ เราปลดล็อกอะไร นี่ปกติ อะไรอะ คืออะไร ช่างเถอะ เราไม่แคร์ โอ้โห โอกาสเป็น murder เรา 4.2 ว่าไงตอนนี้ก็ได้เป็นนายอำเภอไปทุกคน เดานะนี่เดา เดี๋ยวมันต้องขาดกี่เปอร์เซ็นต์ แบบ 10% เออ ทุกคน โอ้โห โอ้โห ท้อจัด ฮะ ใครเอามาเมื่อกี้ วิ่งเล่นต่อ Murder จะไม่ลงมือตอนไฟเปิด เพราะจะเป็นจุดสงสัย ไหอะไรอะ เอ้ย เอ้ย คนรถนี่หว่า เอ๊ะ เดี๋ยวเหรอ ต้องซื้อของมาละ โอเค ของสำคัญด้วย มีอีกแล้วเหรอ อุ้ย โหดจัด เอ๊ะ เพราะใครอ่ะ อ๋อมันไปเอ้า ไม่ได้ใช้ เลย อีกแล้ว อ๋อ คนนี้ ไก่นี่ช่วยเราไว้เลยเนี่ย ไอ้ต้องได้เป็นแล้ว เราต้องได้เป็นแล้ว ถ้าไม่เป็นเราก็เครียดแล้ว backroom เลยเจมา โอ้โห 11% ได้เป็นแล้วเถอะขนาดเนี้ยเอาพูดจริงเลย ไม่ได้เป็นก็แย่แล้วอะ อยู่ดี innocent ไม่เอานะ อยากมีบทบาทบ้าง เก็บกันดีกว่า นี่ไง อุ้ย เอ๊ะ ลงมือเลยเหรอ ไม่ใช่อย่างนี้แน่นอน คนนี้มีโอกาสเป็นซ้ำ คนไหนวะ โอ้ย ทำไมต้องได้เราตอนเป็นไอ้นี้ด้วย อย่า เอาหนี หนีเฉย ตามผลทองไปดิ มันเป็นยังไง You can find when คนไหนวะ สีนี้ อ๋อ ผิดตัว รู้สึกผิดว่ะทุกคน เมื่อกี้ก็รู้สึกผิดเลยยิงผิดตัว เฮ้ย 11% ได้เป็นแล้วล่ะขนาดเนี้ย เออ จริงเถอะตานี้ต้องได้เป็นแล้ว แล้วมันก็กระตุกให้เราด้วย มันเดินเองให้เรากดเองให้อัตโนมัติให้เราด้วย โอ้โห เจ็บกัน โอ้โห เกลียดด่านกว้าง โคตรเกลียดด่านนี้เลย คอย innocent เริ่มเลยเหรอ เอ้ย เกือบ ปึ๊บ ช่วยอะไรอ่ะซื้อมาดิ โอเคได้ ทำการออบบี้โชว์มา เยี่ยมเลย นี่ไงนี่ไงเอาจริง เอาจริงเอาจริง กินแอปเปิลแล้วติดนี่ ใครมันลงมือวะ เอ๊ะ อ๋อคนนั้นมีธนู จะได้ ตัดหน้าเลย ตามเขาไปดิ โอ้ยเกือบเกือบเกือบ โอเครู้แล้วเขาตายเพราะอะไรตกตรงนี้กันโอ้โห ทำไมเขามีธนูกันเต็มเลยวะ สังเกตการ โคตรน่ากลัวแอบมองดู เอ๊ะ โอ้ยหลบหลบไงจุก จุกเอาดิเอาชนะโอ้ยคมจัด โอ้โหกลายเป็นสเต็กเลย โอเค เราต้องได้เป็นแล้วถ้าครั้งนี้ไม่ได้เป็นเราไม่ยอมเราจะเล่นจนกว่าจะได้เป็น <laughs> เล่นกัน โอเคมาเลือกด่านเลย เอาด่านมืดเล็กก็ได้อะ16% ทุกคนดูถ้าไม่ได้เป็นเราก็ท้อจริงๆนะเนี่ยเอาพูดจริงเลย 16% ไม่ได้เป็นก็แย่แล้วอ่ะแต่คลิปที่แล้วเราก็ยังไม่ได้เป็นเลย จุกเลยล็อบบี้เลย ไม่เล็กด้วย ด่านโคตรใหญ่เลย โดดไปได้ไม่ได้ innocent จิตใจทำด้วยอะไรเกม กูจะแบบ ลงน้ำได้ใช่ไหม ไม่ตุยเหมือนอันที่แล้วนะ เอ๊ะ ดำน้ำไปดิ ดูซิมันตุยเพราะน้ำได้ไหม ดูสิ ดูดิ อูฟ อูฟ เอ้า โอเค ไม่เจ็บ แอบต่อ โอ้ น้ำโคตรใส ใครไม่เห็นเราก็แย่แล้วเนี่ย เอ้า จบเกมแล้ว โอ้ จบเร็วเกิน เกมเร็ว <laughs> โอ้โห ไม่เสียหาย ไปทางนู้นดีกว่า ซนหน่อย เอา เปิดไม่ได้ โอ้ ทุบไม่ได้ด้วย โอเค หวังว่าครั้งนี้เราจะได้เป็น <laughs> อยากเป็น 20% เอาจริงเถอะ 20% ถ้าตานี้ไม่ได้เป็นก็แย่แล้วอ่ะ พูดตรงๆเลย แบบซวยสุดๆอ่ะ กัด 20% อ่ะ ถ้าไม่ได้เป็นก็พอแล้ว
Wow.
Yes guys อุ๊ย ตกใจหมด กี่คนวะเนี่ย เคลียร์ ทำกันคิวแล้ววิ่งหนีเลย โอ้ย ตีไม่โดน โคตรแม่นเลย โอ้ย ไม่โดนอีกแล้ว เนี่ย ไม่ต้องเล่น เฮ้ย ไม่โดน หนีแล้ว หนีแล้ว นี่ไง ไม่ต้องเล่น ไม่โดนเว้ย เฮ้ย เฉียว โอ้ เฉียดหัว เอาตัวแดงไม่เห็น คนนี้ไม่เห็น คนนี้ไม่เห็น ไปวิ่งต่อ นี่ไง นายอำเภอตุยละ เฝ้าแถวนี้ก่อนดีกว่า ไม่มีใครมาแถวนี้เลยเหรอ เอาเว้ย โอ้โห โดนยิงทุกคน เฮือก โดนเยี่ยง ตัวแตกเลย 9 คิว โอ้ ยิงอย่างเยอะเลย 9 คิว เกือบเก็บหมดเลยเนี่ย ไปทุกคน เราไปเกมต่อไปกันเลยครับ โอเคทุกคน เรามาเล่น Hide and Seek กันนะครับ เออ ง่าย เราก็จะมาเล่นซ่อนหานั่นแหละ <laughs> เราจะเลือกอันนี้แล้วกัน มันจะให้เราเล่นง่ายอยู่มั้ง เดี๋ยวขึ้นอะไร ยอล็อกเกอร์ เฮ้ย จะเป็นคนซ่อนวะ เอาอันนี้ดีกว่า มา ใบไม้ เดี๋ยวอันนี้โดดขึ้นได้ไหม เออ ขึ้นได้เว้ย ก็ออบบี้เลย โอเค โอ้โห หาที่อยู่ยากอีกแล้ว มันจะเข้ากับเพื่อนตรงไหนนี่ของเรา กลางแมปเลย เอาก็เอาวะ ซ่อนละ ซ่อนละ เฮ้ย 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 พี่ชาย พี่ชายจะมาเอาทำไม แบบนั้นแหละ ไปแอบจุดนั้น ไปไหนก็ไป กลัว หาแค่หนึ่งคน จะรอดไหม ใครวะน่ะ โอ้ คนหา โอ้ วิ่งตัดหน้าไปแล้ว โอ้ย ใบไม้ช่วยได้จริงๆเลยว่ะ เนียน ยาฮู Get out <laughs> มาดูดิ เรื่อง เอามาไม่ตองนี่ ห้า สาม สอง เฮ้ย 2 วิ เฮ้ย 2 วิหายเลย ไปไม่ได้อีกแล้ว ลืม ตัวข้ามคนนี้ มีได้ไงวะ Energy หมด ชาร์จ Energy ก่อน โอ้โห จุดนี้ไม่ช่วยเราแล้วอ่ะ ตรงไหนตีได้บ้างวะ ไม่ใช่ นี่ใบ้เหรอ เอ๊ะ นี่ไง ใครวะ บล็อกโครงเหล็กเหรอ เอ๊ะ อาจจะเป็นจุดนี้ ไม่ใช่ จุดนี้ไม่ จุดนี้มันคือที่ซ่อนของมันที่ดีเว้ย น่าจะดี โต๊ะครับ เหลือสามคนเลย เยอะมาก เหล็ก ไม่ใช่ ใช่เว้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่ เฮ้ย มันซ่อนดีจังเลย หาก่อน หาก่อน ไม่ใช่ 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 เดี๋ยว มันเหลือกันสามคนเองเหรอนี่ โอเค เหลือคนเดียว อย่างละ เออว่ะ ลืมสังเกตไอ้บล็อกตัวนั้นเลย บล็อกขาว ใช่ไหม ไม่ใช่ แล้วเขาไปไหนกันแน่เนี่ย อุ้ย แอบเนียนมาก เอาจริงแอบเนียนมาก เหลือกันน้อยมาก โอ้ ยากสุดเลยคน 30 วิ น่าจะไม่เจอละ น่าจะแพ้ตานี้ เนียนมาก แอบเนียน อุ้ย อุ้ย เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ศูนย์ เอือก หมดเวลา ทุกคนครับ เราขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย